สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ Honda Forza ตัวเก่านะครับ ล้อแม็ก Honda Forza ตัวเก่าอันนี้เขาเรียกสีทองมาแชสนะครับ สีทองมาแชสมันจะเข้มนะครับมันจะเข้มกว่าสีทอง Honda นะครับสีทองมาแชสมันจะเข้มกว่าสีทอง Honda อันนี้นะครับอันนี้เป็นเวลานะครับรีวิวนะครับตอน บ่ายโมง 40 นาทีนะครับ บ่ายโมง 40 นาที เหมือนเดิมครับทางร้านทำสีไม่ได้ถอดยางนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับเหมือนเดิม มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนครับมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนครับไม่ได้ถอดยางแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยาง เบ้าลูกปืนเหมือนเดิมครับปิดกันสี นะครับจุ๊บลมปิดกันสีให้ ความเงาหน้าล้อก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเวลารีวิวนะครับ บ่ายโมง 40 นาทีครับ บ่ายโมง 40 นาที เดี๋ยวมาดูล้อหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ล้อหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับบริเวณนะครับจานดิสนะครับหน้าแปลน ABS นะครับเบ้าลูกปืนนะครับเหมือนเดิมนะครับตามสูตรของทางร้านเราปิดกันสีไว้ให้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับทำสีไม่ได้ถอดยางแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับมองยังไงสีก็เข้าสุดขอบแม็กแน่นอน มองยังไงสีก็เข้าสุดขอบแม็กแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นความเงาหน้าล้อประมาณนี้ นี่นะครับความเงาหน้าล้อนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ล้อหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกัน อันนี้ล้อแม็ก Forza ตัวเก่านะครับตัวเก่านะครับ บริเวณนี้ทางร้านปิดกันสีไว้ให้หมดเลยนะครับ ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับทำสีไม่ได้ถอดยางนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางแต่อย่างใด สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับสีเข้าสุดขอบแม็ก ความเงาหน้าล้อนะครับ อันนี้รีวิวตอน บ่ายโมง 40 นาทีนะครับ บ่ายโมง 40 นาที บ่ายโมง 40 นาทีครับรีวิวคู่นี้ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตามสูตรของทางร้านนะครับปิดกันสีนะครับหน้าแปลนจานดิสนะครับตรงนี้ถ้าเวลาเราไปประกอบมันจะมีบูทเหล็กมากระทบบริเวณนี้นะครับชนบริเวณนี้ ผมก็เลยปิดกันสีไว้ตามที่แบบ Honda เขาทำมาเลยครับบริเวณนี้จะไม่มีสี Honda เขาทำมาก็ไม่มีสีนะครับ เราเลยปิดกันสีไว้ให้ เหมือนเดิมครับ สีเข้าสุดขอบแม็กไม่ได้ถอดยางไม่ได้ปล่อยลมยาง สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็ก อันนี้ล้อแม็ก Forza ตัวเก่านะครับ เริ่มทำสีกับทางร้านนะครับ ถ้าล้อแม็กยังเป็นสีดำเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ มาทำสีกับทางร้าน Forza หรือ X-Max ก็ช่าง ถ้าล้อแม็กยังเป็นสีเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ เริ่มนะครับ คู่ละ 1,500 บาทนะครับ ทางร้านเรารับทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน 2K หรืองาน Powder Coat นะครับ สนใจทำสีชิ้นงานชิ้นประเภทไหนยังไงอยากทราบราคาติดต่อสอบถามได้นะครับผม ยังไงก็ฝากผลงานทางร้านและติดตามทางร้านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ